อ๋อดีแล้ว ดีเจ๋งว่าดีแล้ว มีพ่อแล้วก็มีแม่มาส่งวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอเบลข้างในนะ ไปกัน ตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่
เช็คอินค่ะ
นี่คือกระเป๋าของเราสองคน สวัสดีจ้า เพื่อนเพื่อน สวัสดีจ้า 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 สวัสดีนาย ขอบคุณที่มาส่งนะ ขอบคุณที่มาส่งนะ ตอนเพชร
ตั๋วญี่ปุ่นว่าไงอะ
อะไรหรอไม่ไม่รู้ไม่รู้จัก นี่เรากำลังไปไหนคะ
อ่าไปหาอะไรกินค่ะ เพราะว่า อาหารบนเครื่องต้องไม่อร่อยแน่ๆเราก็เลยหาอะไรรองท้องก่อน
อาหารบนเครื่องอาจจะมาช้า
ใช่ แล้วก็น่าจะจืด
โอเค กับของเพื่อนตอนนี้ ตอนนี้เรากำลังเปิดซีซั่นใหม่ อะไรวะอะไรวะ
ค่ะ <laughs> ดูเฉย
ตอนนี้เรากำลังเปิดซีซั่นใหม่ของอะไรรู้ไหมคะ
ๆของอะไรคะ
เน็ตเบลพเนจร เป็นซีซั่นใหม่
ซีซั่นนี้จะยาวนานนิดนึง
เป็น เออ แล้วก็ทรหดด้วย ก็รอชมกันได้ เลยนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ก็เข้ามานั่งใน gate เรียบร้อยแล้วนะคะ ของ Korea Air เป็น gate จี สาม นะคะ วันนี้ที่เราเดินทาง ก็คือ เข้ามาเสร็จ ก็ตรวจกระเป๋า แล้วก็โดนเปิด แล้วสิ่งที่เป็นวัตถุอันตรายก็คืออะไรคะ
ที่ติดขนตาค่ะ ที่เป็นแหนบหยิบขนตามาติด
เนี่ยติดขนตาอะไรอย่างงี้ เขาก็เช็ค power bank แล้วก็เช็คว่าของเกิน ร้อย มิลลิลิตร ไหมอะไรอย่างงี้ แล้วก็ เข้ามาคนไม่ค่อยเยอะนะคะ ถือว่าเรามาเร็วก็ไม่รู้ อาจจะเพิ่งเปิดด้วย โอเค แล้วก็ปักหลักกันอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเดินทางกันเลย ใช่ ขึ้นมาบนเครื่องแล้ว เครื่องกำลังจะออก ตอนนี้ก็มานั่งแล้วเรียบร้อยนะคะ บินกับ Korea Air ก็จะมีโอป้ามาส่ง เดี๋ยวให้ คนนี้เขารีวิวนะคะว่าบนเครื่องมีอะไรแจกบ้าง
อย่าง
อย่างแรกก็คือตอนนี้ของเราลุกมาก
หมอน หมอนอันนี้ไม่รู้จะไปวางตรงไหนเพราะว่ามีบาง
หมอน มีอะไรอีก
ก็มี รองเท้านะคะไม่ใช่ผ้าปิดตานะคะรองเท้านะ
รองเท้าแบบบางๆแปรงสีฟันยาสีฟัน
แปรงสีฟันและยาสีฟัน
แล้วก็อันนี้เหมือนผ้าห่มมีผ้าห่มให้ด้วย แล้วก็หูฟัง
ผ้าห่มกับหูฟังโอเคเดินทางกันค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปรีวิวอย่างอื่นให้ดูกันนะ
เนี่ยอยากกลับบ้านแหละ
อะไรนะ
คิดถึงธรรมะกับบิงซู
คุณอยากดูเรื่องอะไรคะเคดราม่าไหมอืม
โอ้ยเผ็ดเผ็ดข้าง
เป็นไงบ้าง ดีเจดีเจเป็นไงบ้าง
ขอน้ำหน่อยมีอะไรบ้างนะ
อันนี้น้ำส้มแล้วก็น้ำเปล่าอีกแก้วสุดท้าย
น้ำอะไร โอเคอันนี้แวะทานน้ำส้มก่อนนะคะ
เออ
โอเคเราฟังเพลงนี่เลย
ฟังเพลงของใครคะเนี่ย เดี๋ยวเปิดให้ดู
กันค่ะ
นี่ฟังเพลงของใครเนี่ย
ใช้ได้
เป็นไงบ้างเสียง
ใช้ได้ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
เดี๋ยวไปรีวิวผ้าห่มค่ะ
เออ
นี่ค่ะนี่ค่ะอย่างนี้เลยอันนี้เลย
อ่ะ
นี่นะคะ แกะออกมาแล้วมันมืดอะตรงนี้นะคะ แกะออกมาแล้วมันก็จะนุ่มนุ่มนุ่มมากเลย แล้วก็มีขนมที่เขาแจกเมื่อกี้ นี่
เฮ้ยเป็นการตัดเสียงได้ดีมาก
เสียงเหรอ
เออ
ขนม
ขนมอะไร
เป็น snack น่าจะเป็นธัญพืช
แน็ก
แต่เราจะ eat หนึ่งห่อ เรามีสองคนแต่เราได้มาสามห่อเพราะอะไรคะ
เพราะคุณลุงให้
ข้างๆให้มานะคะ
มันเป็นแบบว่าหลายๆอันรวมกันน่ารัก
อันนี้หักอ่ะเหมือนขนมนี้เลยอ่ะ ของแพตเตอร์อ่ะ
หืม
แรปเตอร์อะพวกธัญพืชอะ
อืม
อร่อยนะคือถั่ว ขมขม ขมนิดหน่อย
มีหลายอย่าง
เค็มเค็มกับเกลือกับเกลือ ถึงแล้วจ้า ตอนนี้เรามาอยู่ที่สนามบินอินชอนแล้ว เราเข้ามาในนี้แบบงงๆ เนื่องจากว่าตอนแรก เราได้พักเครื่องเจ็ดชั่วโมง เราก็ลง เค อี ที เอ ไว้เรียบร้อย เสร็จสับปุ๊บ พอเราลงเครื่องมา คือด้วยความที่คนน่ะมันน้อย แถว แถวที่เราสแกนเข้ามา เราเลยเหมือนแบบไม่มีเวลาคิดอะ พอเราเดินเข้ามาใช่ปะ เราก็เหมือนแบบได้เลยอะ ได้เข้ามา แล้วก็แบบว่า เข้ามาแบบคนน้อยมากแบบไม่มีคนเลย เราก็เข้ามา แล้วพอเรากดเราเข้ามาปุ๊บ ก็บอกว่า เฮ้ย ถ้าเข้ามาอย่างเงี้ย มันออกไม่ได้นะ คือเราเข้าผิดทางนั่นเอง เราก็เลยได้เข้ามาในสนามบินโดยที่เราอดออกไปเที่ยว แต่ว่าเราไม่เป็นไร เราก็เที่ยวสนามบินย้อมใจใช่ไหม เพราะสนามบินอินชอนแบบ
ใช่ มีคนบอกว่ามีที่นอนให้เราด้วยอยู่ที่เกตสองหกแปดมั้ง
คือสนามบินอินชอนมันแบบน่าเที่ยวอะทุกคนมันแบบดูดีอะใหญ่เวอร์วังอลังการ ห้องน้ำมีแบบ แบบว่า toilet อัตโนมัติอะสุดยอดมาก
ใช่แถมมีอันนี้ให้เราด้วย
ใช่ แล้วก็อัปเดตอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนแรกชีเบลนะคะ เขามีกระเป๋าที่สะพายตรงนี้ แล้วก็ข้างหลัง แล้วก็ผ้าอันนี้
ก็คือทั้งหมดเนี่ยสามใบของดิฉันหมดเลย
แล้วก็มีหมวกอันนี้ ซึ่งของอันเนี้ยมันไม่ยังไอ้นี่ไม่พอนะเพราะว่าเขาได้เอาของเขามาใส่ในนี้ รวมกับของฉันในกระเป๋าลากของฉันไปแล้ว แล้วทีนี้เขาก็อีลุงตุงนางมากก็เลยบอกว่าให้เขาไปตามหารถเข็น แล้วทีนี้เราก็เลยไม่รู้ว่ารถเข็นอะจะไปเอาที่ไหน แล้วเราก็เห็นคนอะเขาเข็นรถเข็นแบบว่าเก็บรถเข็นวู้ชีเบลก็เลยวิ่งตามไปจ้ะ
วิ่งตามไปตรงนู้นจ้ะ
ไปถึงไหนจ้ะ
นู่นจ้ะตรงนู้นน่ะเดินไปโค้งอ่ะ
แล้วพอวิ่งไปแล้วพอวิ่งตามกับแบบว่าวิ่งไปเอารถเข็นเสร็จปุ๊บเขาไปเอานี่จ้ะ เขาไปเอาบุกกอมกลับมา โอเค เซเว่น เซเว่นใน airport นะคะ เราเดินมามั่วๆแล้วก็เจอ ดูแบบมีของหลากหลายเวอร์
ไส้กรอก
มีนมกล้วยด้วยเนี่ย นมกล้วย เดี๋ยวซื้อนมกล้วยไปกินเพราะว่าคิดถึงมาก ก็ไม่มีคนเลยนะคะ เพราะว่าเหมือนอยู่ในหลืบไม่รู้ว่าคนเจอหรือเปล่า เราน่าจะหมดตัวที่เซเว่นเนี่ยแหละเบล
จริง
นี่นะคะ มันเป็นจุดลับ ลับตาคนใช่ไหม แล้วเราก็มาเจอน้องตรงนี้ นี่สวยมากเลยเซเว่นนะมีมุมให้ดูเครื่องบินเอาอย่างนี้ด้วยนะ เลิศมาก เลิศเลิศเลิศ ประเด็นคืออะไร เก้าอี้นวด บิว บิว เก้าอี้นวด ใช่ไหม
เออใช่
โอเค เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราซื้ออะไร เราจะเอาไปถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งก่อน หมดไปเท่าไหร่ หมดไปทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ สามหมื่น สามหมื่นหกพันสามร้อยวอน สามหมื่นหกพันสามร้อยวอนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามีอะไรบ้างอย่างแรกที่อยาก present ใช่เองไอติม ก็ถ้วยนี้นะคะ ตอนแรกแปลไม่ออกนะ แล้วก็ใช้ Google ก็เลยคือ น้ำแข็งจ้า สิบเจ็ดบาท สิบแปดบาท ก็น้ำ ก็ อันนี้ก็เราจะเอาไปเวฟ นี่นะคะ ซุปสาหร่าย เปิดให้มันเยอะเยอะหน่อย ก็ อย่างสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เมื่อมาเกาหลีนะคะ ก็คือนมกล้วยที่เราคิดถึง เดี๋ยวจะให้ดูทั้งหมดที่เราซื้อมา สามหมื่นหกพันวอน ค่ะ เป็นเบย นี่นะ แล้วก็อันนู้นเอาไปเวฟอยู่ ตอนนี้จะไม่บรรยายว่าเรานั่งอยู่ที่ไหน เพราะมันอนาถาเกินไป แต่ว่าเห็นจากข้างหลังก็น่าจะรู้ว่าเรานั่งอยู่ที่พื้น โอเค เราจะไม่สาธยายเยอะ แต่เราจะสาธยายอันนี้ดู นี่ มันชื่อเต้าหู้ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ชื่อเต้าหู้อะไรสักอย่างจำไม่ได้ แต่ว่าสองพันวอนนะคะ
เออ
อืม แล้วคือตอนแรกที่เห็นอันนี้ก็คิดว่าแบบเกี๊ยวอะไรอย่างงี้กรอบๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ใช่เต้าหู้
แต่มันคือเต้าหู้กัดไปแล้วมันจะ นุ่มๆ แบบ เหมือนเต้าหู้ทอด เผือกทอดอะ แล้วก็มี ข้าวอยู่ข้างใน แต่คือถ้าแบบสมมติว่าเราหิวมากๆใช่ไหม แล้วเรากินเนี่ยสี่อัน คืออิ่มแน่นอน คือแบบจุกๆอะ แล้วก็
แต่เราไม่ได้มีแค่นั้น อันส่วนนี้เป็นไอติมกินหมดแล้ว
อืม
มันจะเป็นไอติมเม็ดๆแบบนี้
อร่อยไหม
นี่
เป็นช็อกโกแลต
อร่อย หมดแล้วเนี่ย ต่อไปเราก็จะกิน น้ำซุป นี่จ้า น้ำซุปอะไรไม่รู้
ตอนแรกเป็นผงๆก่อนแล้วก็เอาน้ำใส่กับผงแล้วก็ไปเวฟใช่ไหม
ใช่ อุ้ย ทำขับเพื่อนอีก
อะไรเป็นซุป
อืม มันซุปมิโซะ
อืมขอดมกินหน่อย อืมใช่เลย
เอาเป็นว่าอร่อย แต่เราไม่ได้มีแค่นี้ <laughs> เรามีอีก
อ่ะ
อีกอันนึงก็คือไก่
รีวิวไป ไก่อะไรบอกด้วย ไก่อะไรไม่รู้
ไก่นี้ ไก่อะไรไม่รู้
คิดว่าน่าจะเป็นไก่ปิ้ง ที่รู้ว่าเป็นไก่เพราะว่าไอเนี่ยแพ็กเกจตรงนั้นมันเป็นไก่
นี่ค่ะ ต้องถึงนี้เดี๋ยวมันหก ไก่ ไก่อะไรไม่รู้ เออ ภาษาชาวบ้านก็คือ ไก่ปิ้ง นี่ค่ะ เราจะชิมแล้วนะคะ
ชีวิตยูทูบเบอร์
อืม ไก่ปิ้งชัดๆเนี่ย ทุกคนดู มีสองกล้องเป็นไงล่ะ อร่อย น่าจะมี ข้าวเหนียวส้มตำอะไรอย่างงี้ได้เลยนะ สุดยอด อร่อย ถ้าสำหรับก็ต้องใส่แว่น
นี่นะคะ พี่วานยักษ์มาจอดรอเราตั้งแต่หนึ่งชั่วโมงที่แล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นพี่วาน ไปลอสแองเจลิสกันนะ
อันนี้คือแหละ
เขาออกเดินทางเลย
ใส่แว่นเพราะว่าความลับ
ขอบตาดำ นั่งรออยู่นะคะตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่เครื่องไหนกันแล้วกำลังจะไปไหนนะคะ
เรากำลังจะไป แอล เอ กันค่ะ
ใช่จาก
ร้อยเอ็ด
วิ่งคือวิ่งกลับไปร้อยเอ็ด เรากำลังขึ้นจากอินชอนไปลงที่ LAX ซึ่งใช้เวลาเดินทาง สิบเอ็ดชั่วโมงสิบห้านาที
ใช่ เราต้องอยู่กันหลังคนหลังแข็ง
ก็คือ แบบจากเครื่องครั้งที่แล้วอะสองเท่า
อืม
ก็คือแค่ครั้งที่แล้วก็ จะนู่นเลย
ขาชาไปแล้ว
โอเค เดี๋ยวจะให้ดูว่าเครื่องบินเป็นปีกแบบ
โคตรปีก
ใช่
มองไม่เห็นอะไรเลย
Excellence in flight. Korean Air. ขอดูหน่อยค่ะ นี่เราสั่งบิบิมบับเมนูยอดฮิตของ Korea Air เบลลองดูซอสเผ็ดอันนี้เลยที่เขาจะให้มา มีซุปแล้วก็ขอเป็นโค้กมา เหมือนว่าจะต้องใช่เป็นซอสก็คือเอาเอาข้าวอะลงมาคลุกด้วยแล้วก็เอาข้าวลงมาใส่แล้วก็คลุกคลุก โอเค น้องหักปีก
เราอยู่ที่ไหนกันแล้ว อุ้ยน้องหักปีกเดี๋ยวให้ดูน้องหักปีก น้องแบบเบรกแบบเบรกตัวแตกอะ เย้ถึงแล้ว เดี๋ยวไปผ่าน เดี๋ยวเราจะไปผ่านตมกัน ใช่ ไปดูเลย มาอัปเดตนะคะ ตอนนี้อยู่ที่สนามบิน LAX เรียบร้อย ก็คือว่าต่อจากที่เครื่องลงใช่ไหมคะ ก็ ลงมาเสร็จ แล้วก็ผ่านตมคนก็เยอะพอสมควร เหมือนมีสองเครื่องบินแบบสองไฟล์มาชนกันก็เยอะมาก แล้วก็ ผ่านตมนะคะ แบบศูนย์คำถามเลย เดินเข้าไปแล้วก็เอาพาสปอร์ตไปให้เขากับ ดี เอส สองศูนย์หนึ่งเก้า แล้วเขาก็อ่านแล้วเขาก็ เออแบบให้ถ่ายรูปเลยแล้วก็ผ่าน
กดมานั่นน่ะ
เนี่ยมันมีป้ายบอกอยู่ แล้วเบลก็ตามมาข้างหลังนะคะ ก็เหมือนกันก็คือไม่โดนถามอะไรเลย เสร็จปุ๊บผ่านตมแล้วก็ไปรับกระเป๋า แล้วก็กระเป๋าไป drop ในจุดที่เขาให้เรา drop ใช่ไหม เราก็ไม่ต้องลากออกมา
ใช่ connecting flight
ใช่เป็น connecting flight นะคะ แล้วก็เดินไป drop กระเป๋า แล้วเราตอนนี้เราก็ออกมาแล้วที่
อะไร
แอล เอ นะคะ ก็ สิบเก้า องศากลิ่นแรกที่เดินออกมานอกสนามบินนะ คือบุหรี่ ตีหน้าแบบแรงมาก ทางนี้แหละเบล นี่ไงป้ายเขียนอยู่ นี่นะคะ ป้ายเขียนอยู่ คือคนที่ตอนที่เราไป drop กระเป๋าอ่ะ พี่เขาบอกมาว่า Terminal สามใช่ไหม
เออ
ตอนนี้เราก็ เดี๋ยวเดินไป
นั่นแหละ
Terminal สามก่อน ตอนนี้เราสองคน เข้ามาอยู่ในสนามบิน LAX อีกแล้วนะจ๊ะ ตรวจร่างกายเสร็จสรรพ
ในเกตแล้ว
ดูดิสภาพเราสองคนอะ
ไม่ไหวแล้วยม
ยมเวอร์ ตอนนี้ก็คือมาเดิน แบบเล่ร่อนอยู่ที่นี่ เตรียมต่อเครื่อง flight สุดท้ายของทริปนี้ของการมา การเดินทางสายยาวนานใกล้จะสิ้นสุดลงแล้ว ที่สนามบินนี้จ้ะ โอเค เดี๋ยวไปหาที่นั่งก่อน
ตอนนี้นั่งรอขึ้นเครื่องนะคะ ตอนบ่ายสามห้าสิบ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองสี่สิบแล้ว
ต่อสุดท้ายในการมาของเราในครั้งนี้ เป็นการต่อเครื่อง ไม่ไหวแล้ว พิธีกรเหนื่อย ถึงแล้วจ้า สนามบินซานดิเอโก รู้สึกว่าสนามบินที่นี่จะใหญ่แล้วก็ดูดีกว่าที่ LAX อยู่นะ แต่ว่ามันไม่มีไฟที่บินตรงมาลงที่นี่นะ วันที่เราจอง โอเค อันนี้คือซานดิเอโก Airport ออกมา survey ก่อนนะคะ เดี๋ยวเข้าไปรอกระเป๋ากระเป๋ายังไม่มา นี่นะ การเดินทางของเราสิ้นสุดลงที่ตรงนี้นะคะ เราจะมากดปุ่ม stop ด้วยกัน โอเค อะไรนะ จบแล้วการเดินทาง สามสิบ ชั่วโมงของเรา Oh my god นี่ไงกระเป๋าของดิฉันร่วงลงมาพอดีเลย โอเค หลังมาแล้ว จบการเดินทางใน อี พี นี้นะคะ ลาไปด้วยภาพเบลลี่ยกกระเป๋า บ๊ายบาย